ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร ไม่รู้ว่าโลกความจริงของเรานั้นเป็นอย่างไร สิ่งที่สำคัญ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการก้าวไปกับอบจ.สงขลาค่ะ และในวันนี้เรามาติดตามความเคลื่อนไหวของนายกอบจ.สงขลากันว่า ในแต่ละวันนั้นท่านมีภารกิจอะไรกันบ้าง เมื่อวันที่ 9 ตุลาคม 2557 ที่ผ่านมา นายนิพนธ์บุญญามณี นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา เป็นประธานเปิดสัมมนาและจัดงานแลกเปลี่ยนความรู้ดำเนินงาน มัธยมศึกษา สงขลา-สตูล Festival 2014 โดยมีนายสนใจวิบูลย์กิจ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 16 ในนามของคณะกรรมการจัดงานประชุมสัมมนา โดยมีนายสนใจวิบูลย์กิจ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 16 ในนามของคณะกรรมการจัดงานประชุมสัมมนา และจัดงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงาน มัธยมศึกษาสงขลา-สตูล Festival 2014 กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดสัมมนา เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ แลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงาน และความรู้ไปสู่การพัฒนา โดยมีนายนิพนธ์บุญญามณี นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ได้กล่าวชื่นชม ยินดีกับความสำเร็จของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 16 และโรงเรียนทุกแห่งได้พัฒนาความก้าวหน้าจนมาอยู่ในระดับแนวหน้า แน่นอนว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ ต้องอาศัยความมุ่งมั่นและความเสียสละของทุกฝ่าย ทั้งคุณครู คณะผู้บริหาร ทั้งในยุคนี้และที่ผ่านมา คุณภาพการศึกษาจึงเป็นเป้าหมายสูงสุด ที่พวกท่านนักการศึกษามุ่งพัฒนากันมาอย่างต่อเนื่อง ในโอกาสที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 16 ได้จัดประชุมสัมมนาเพื่อแลกเปลี่ยนการเรียนรู้การดำเนินงาน มัธยมศึกษาสงขลา-สตูล Festival 2014 ในครั้งนี้ จึงเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมยินดีเป็นอย่างยิ่ง เพราะเป็นการพัฒนาการศึกษาที่สอดคล้องกับแนวคิด ทัศนคติเชิงบวก เป็นการยกระดับคุณภาพการศึกษาที่จะส่งผลต่อการพัฒนา และน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้โรงเรียน ผู้บริหาร คุณครู และนักเรียน มีพลังในการร่วมมือกันพัฒนาคุณภาพการศึกษาต่อไป ค่ะ ในการประชุมสัมมนาในครั้งนี้ ดิฉันก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดี เพราะจะได้พัฒนาบุคลากรและสถานศึกษา เพื่อให้มีศักยภาพในด้านการศึกษาที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ค่ะ หากท่านผู้ชมท่านใดต้องการติดตามข่าวสารของอบจ.สงขลา ท่านผู้ชมสามารถติดตามได้ในช่องทางนี้ค่ะ www.songkhlapao.go.th และ YouTube พิมพ์คำว่าทีมงานนิพนธ์ และอีกช่องทางหนึ่งนะคะ Facebook องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ค่ะ และในวันนี้ ดิฉันนางสาวยลดานุ่นเหว่าขอจบการรายงานข่าวไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันในภารกิจครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ความน่ารักของเธอน่ะมันเด้งโดด ออร่าเธอฟุ้งกระจายไปไกลหลายโยชน์พอเธอส่งยิ้มใจเราก็มีอาการเจ็บจี๊ดคิวปิดยิงใจได้แม่นโคตรโคตรอยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่ กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนขี้ตู้ เลยอยากจะถามเอาให้ชัวร์ๆเธอน่ะโสดไหม